สวัสดีครับ ท่านผู้ชมที่เข้ามารับชมช่อง YouTube ช่องนี้ครับผม ช่องนี้ชื่อช่องว่าคนไทยไม่แตกแยก เราจะไม่แตกแยกบนความแตกต่างนะครับ มีหลายครั้งที่ผมได้อัปโหลดคลิปลงไปในช่อง YouTube ช่องนี้ และก็มีหลายคนพูดว่าผมนี่คือ แฟนคลับของพรรคก้าวไกลใช่ไหมครับ หรือว่าพรรคอนาคตใหม่เดิมนะ ขอประทานโทษนะครับ ผมออกมาชี้แจงตรงนี้ก่อน ว่าผมไม่ใช่แฟนคลับเขา และผมไม่เห็นด้วยกับเขาด้วยในหนึ่งเรื่อง นะครับสำหรับคนที่เคยเอ่อ เพิ่งจะมาติดตามช่องนี้นะครับ แล้วก็วันนี้ครับ ครบรอบ สิบ ปี แห่งการทำรัฐประหารของอดีต นายกที่มาจากทหารครับ ตอนนั้นหลายคนอาจจะโกรธครับ อาจจะเกลียดอาจจะไม่พอใจ แต่พอผ่านมา เก้า ปี สิบ ปี มันก็มีผลงานให้ได้เห็นนะครับ ไม่ว่าจะเป็นถนนเส้นใหม่ จะเป็น ขบวนรถไฟฟ้าในกรุงเทพสายใหม่ หรือจะมีการทำรถไฟ ความเร็วสูงที่ยังไม่เสร็จนะครับ ตามด้วยทางรถไฟรางคู่สายใต้ก็มี เกิดขึ้นในยุคของรัฐบาล ที่เป็นเผด็จการที่หลายคนด่าใช่ไหมครับ อ่า แล้วที่ผมจะมาบอกว่าทำไมผมถึงไม่เอาก้าวไกลนะ ก็คือก้าวไกลมีนโยบายหนึ่งข้อ ที่ไม่ควรทำนั่นก็คือ เขาจะยกเลิก การงดรับประทานของมึนเมาในวันพระใหญ่ ซึ่งวันนี้ครับก็ตรงกับวันพระใหญ่ แล้วรัฐบาลเดิมก็ได้ออกกฎไว้เรียบร้อยแล้วว่าวันพระใหญ่เนี่ย ห้ามขายห้ามดื่มทั้งวัน แต่ห้ามขายมันห้ามได้ไง แต่ห้ามดื่มห้ามไม่ได้ เพราะอะไรทราบไหมครับ คนฉลาดเขาจะซื้อตุนไว้ก่อนแล้วค่อยค่อยมากินเอาวันนี้ อืม คนมีตังค์อ่ะเขาจะซื้อตุนไว้ก่อน แต่เมื่อเขาห้ามดื่มหมายความว่าไง เป็นการพักกระเพาะด้วย เพราะผมจะบอกว่าน้าชายผมเนี่ย เป็นคนอำเภอตากใบนะครับ ท่านอาศัยอยู่ที่นู่น แล้วก็เสียไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ห้าปีที่แล้วครับ เสียไปเดือนกุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ด้วยอาการอะไรครับ เขาเป็นคนขาย แล้วก็ผลิตเองคือ ต้มเหล้าเถื่อนขาย และกินเองด้วย กินจนเครื่องในเนี่ยมันสุกแล้วก็ไหม้เละเทะเลยครับ เมื่อเครื่องในมันสุกแล้วก็ไหม้เละเทะเนี่ยปรากฏว่าไง มันก็ทำให้เครื่องในที่มันสุกและก็เละเทะเนี่ย เน่า เสียชีวิตจากอาการนี่แหละครับ ดื่มเหล้ามากเกินไป ส่วนน้าชายผมคนที่สองเนี่ยผมไม่มั่นใจว่าท่านเสียด้วยอะไรนะ คนสุดท้ายนี่โรคภัยไข้เจ็บรุมเร้าครับ ผมมีน้าชายสามคนเสียหมดแล้วครับ ทีนี้เมื่อผมไม่เอาก้าวไกลนะครับ ด้วยเหตุผลนี้ ก็คือก้าวไกลจะลบจะยกเลิก การที่มี วันเนี่ย วันสำคัญทางพระพุทธศาสนาเนี่ยที่เขาให้หยุดกินเหล้าเนี่ย ก้าวไกลจะยกเลิก ซึ่งมันไม่ถูกต้อง ผมก็เลยไม่เอาพรรคนี้ ส่วนการที่ผมไม่ชอบคุณทักษิณเนี่ย มันก็มีหลายเรื่องนะครับ หนึ่งในนั้นก็คือคุณทักษิณเนี่ยใช้ประโยคเด็ดในอดีตใครจำกันได้บ้างไหมครับ โจรกระจอกห้าร้อยอ่ะ เหตุการณ์ปล้นปืนที่จังหวัดนราธิวาส ฆ่ากันตายที่มัสยิดกือเซะที่ปัตตานี และจับ คนอำเภอตากใบ ยัดรถทหาร ตายระหว่างทาง ที่ไป ค่ายที่ปัตตานีครับ แค่นี้ก็น่าจะพอนะครับที่ทำให้ผมรู้สึกว่าผมไม่ชอบท่าน ส่วนในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ผ่านมา เมื่อ สิบ สิบสี่ ปีที่แล้วมั้ง ผมก็ไม่ชอบท่านอยู่ดีอ่ะ สิบสาม สิบสี่ ปีที่แล้วอ่ะ ก็คือท่านเนี่ย ไม่ได้ออกมารับผิดชอบต่อการเสียชีวิตของคน และจึงมีคนที่สนับสนุนท่านบอกว่าไง ท่านไม่ได้ฆ่าใครให้ตาย ผมไม่เถียงตรงนี้นะครับแต่ขอเถียงตรงที่ว่า ท่านเป็นคนปลุกระดมให้คนเนี่ยไปช่วยท่าน ล้มล้าง รัฐบาลในขณะนั้น ถ้าท่านไม่ปลุกระดมคนไปคนจะตายไหมครับ แล้วคนที่ไปเพื่ออุดมการณ์ สุดท้ายเขาตาย ก็รู้ๆเห็นๆกันอยู่ว่าสส ที่เป็นฝ่ายของท่าน ที่เป็นแกนนำทั้งหลายได้กำไรกันไปหมด แต่ญาติพี่น้องคนตายไม่ได้อะไรไป เพราะสสเหล่านั้นก็รับอำนาจมาจากท่านอดีตนายกทักษิณอีกที ถูกไหมครับ พอเขาติดคุก ท่านเคยไปเยี่ยมเขาบ้างหรือเปล่า อยู่เมืองนอกสบายครับไม่ต้องไปเยี่ยมใครก็หรอก หลายคนที่ออกจากแก๊งของท่านน่ะผมขออนุญาตใช้คำว่าแก๊งเลยดีกว่า ออกจากแก๊งของท่าน แล้วย้ายไปอยู่เมืองนอกไปด่าท่านที่ต่างประเทศ บางคนถึงขั้นเรียกว่าตั้งเป็นองค์กรล้ม ระบอบการปกครองกันเลยอ่ะหมายความว่ายังไงครับ เดิมๆทีแล้วเนี่ย ถ้าเกิดกลุ่มของพวกท่านทำสำเร็จตั้งแต่ตอนนั้นเนี่ย คือสามารถเปลี่ยนระบอบได้เนี่ย คุณทักษิณก็จะได้เป็นประธานาธิบดีของประเทศ ถูกไหมครับ แต่เมื่อมันไม่ได้ มันคืออะไร มันไม่ได้ก็คือมันก็ต้องต่อสู้กันต่อไป จริงไหมครับ แล้วเหตุการณ์ในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ที่ผ่านมา ผมบอกเลยว่ามีความรู้สึกไม่ดีกับการยึดอำนาจครั้งที่ผ่านมาเลย ผมมีตังค์ติดกระเป๋าเนี่ยประมาณ สองร้อย ต่อวัน แต่ช่วงเวลาประมาณสักสามทุ่มสี่ทุ่ม เป็นเวลาที่ร้านค้าทั้งหมดถูกสั่งปิด จากคณะความรัก คณะรักษาความสงบแห่งชาติหรือ คสช.นะครับ สั่งไม่ให้ร้านค้าเปิด สั่งให้ร้านค้าปิดทั่วประเทศไทย แล้วก็มีรถทหารออกมาวิ่งกันเต็มไปหมด เรียกว่าเป็นการยึดอำนาจเบ็ดเสร็จ ชนิดที่เรียกว่าคนไทยหลายคนก็เกลียด ตอนนั้นผมก็ยังโอเคอยู่นะ ไม่ชอบด้วย ไม่พอใจด้วย เพราะหลังจากยึดอำนาจเสร็จ หลายวันกว่าจะเปิดบ้านเปิดเมือง ทุกค่ำคืนผมหิว ก็หาร้านขายอาหารไม่เจอ ร้านนายทุนอย่างเซเว่นก็โดนสั่งเก็บไปด้วย แต่พอหลังจากนั้นมาผมก็เริ่มมาเห็นว่า เขากลายเป็นนายกคนแรกที่กล้าลงมาช่วยเหลือคนจน มากกว่าคุณทักษิณอีก มากกว่ายังไง ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นปีแรกที่เขาเริ่มต้นช่วยประชาชนระดับล่าง ด้วยการให้ประชาชนเนี่ย ไปธนาคารกรุงไทยออมสิน ธกสด้วยหรือเปล่าผมจำไม่ได้นะครับ ถ้าใครจำได้บอกด้วย ไปทำอะไร ไปลงทะเบียนเพื่อรับความช่วยเหลือจากภาครัฐ นั่นคือสวัสดิการแรกที่คนจนได้จากรัฐบาลพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา ถ้าย้อนกลับไปหาคุณทักษิณก็คงได้แค่บัตรสามสิบอย่างเดียวแล้วครับ กับวิทยุที่เอามาหลอกด่ากันเองในขณะนั้น ที่บอกว่าเป็นวิทยุชุมชนจะให้ชุมชนออกมาเผยแพร่ เรื่องราวของชุมชนเพื่อให้ให้คนเขาได้รับทราบ ตกลงกลายเป็นวิทยุอะไร โจมตีทางการเมืองครับ คนเห็นด้วยกับคนเห็นต่างก็เอาวิทยุมาโจมตีกันเอง ถูกไหมครับ แล้วหลังจากนั้นคืออะไร ก็มีบัตรสามสิบบาทแค่นั้นเอง ที่เหลือประชาชนระดับรากหญ้าก็ไม่ได้รับการช่วยเหลืออะไรเพิ่มเติม หนักสุด อดีตนายกที่เป็นประธานสภาสองสมัย แล้วก็กลับมาเป็นสสในสภาเขาก็พูดจริงหนึ่งเรื่อง คือคุณชวน คุณลุงชวนหลีกภัย เพราะคุณทักษิณก็เคยพูดไว้ไม่ใช่เหรอครับ ว่าจะไม่ช่วยคนภาคใต้ เพราะคนใต้ไม่เลือกท่าน ท่านจะช่วยคนที่เลือกท่านเท่านั้น แต่ในขณะที่พอไปดูท่านประยุทธ์จันทร์โอชา อันนี้ผมไม่ได้อวยอะไรท่านนะผมก็ไม่ได้ชอบท่านเหมือนกันนะครับ ผมไม่ได้อวยท่านแล้วก็ไม่ได้สนับสนุนท่านแต่นโยบายของท่านในตอนนั้น ที่ท่านเริ่มต้นแจก สามพัน กับ หนึ่งพันห้าร้อย เนี่ย มันได้ประโยชน์คนไทยที่เป็นคนระดับรากหญ้า เพราะเขาได้เอาเงินไปใช้จริงๆ แต่พอปีถัดมาเขาก็เริ่มต้นทำบัตรประชารัฐแบบงงๆ ผมเองนี่ก็ไปรับบัตรประชารัฐมาใช้ไม่เป็นด้วย แต่สุดท้ายยังไงครับ พอมีบัตรประชารัฐแล้ว คนไทยก็เริ่มรู้จักวิธีการใช้เงินที่ถูกต้องทำไงต่อ ก็พาเงินไป พาบัตรไปซื้อของจับจ่ายใช้สอยกันเป็นแถว ผมเนี่ยก็หัวหมอนะ หัวหมอเลยหัวเสด้วย คือเรามีบัตรประชารัฐเราทำไง ก็เอาบัตรประชารัฐเนี่ยไปรูดสินค้าตามที่รัฐบาลเขา กำหนดให้รูด แล้วจากนั้นผมก็พาสินค้าที่รูดได้เนี่ยมาขายต่อ ในราคาที่ต่ำกว่าทุนหรืออาจจะเท่าทุนแล้วแต่ คนซื้อเขาจะจ่าย ผมไม่ได้ขาดทุนนี่ครับ ผมทำมาตั้งแต่แรกทำมาจนถึงปัจจุบัน ทำจนถึงบัตรประชารัฐใบปัจจุบันเนี่ยผมก็ยังทำอยู่ หมายความว่าไง ก็เราอยู่ตรงนี้ รัฐบาลก็ทำแค่นี้เราก็อ่ะ ต่องานให้เลยก็คือว่าอ่ะบัตรประชารัฐเราก็เอามาหาผลประโยชน์เต็มที่ ผมคือคนมีรายได้น้อยจริงๆไม่ใช่คนที่ไปหลอกรัฐบาลว่าโอ้ยฉันมีรายได้น้อยไม่ใช่ แต่ในช่วงแรกๆในปีห้าเก้าหกศูนย์เนี่ย เจ้าหน้าที่รัฐคอร์รัปชันปล่อยให้คนรวย เข้าไปเซ็นชื่อ รับเงินดิจิตอลเออไม่ใช่เงินดิจิตอลขอไปครับรับเงิน สามพัน มั่ง หนึ่งพันห้าร้อย บ้างในปีแรกแล้วก็ไปรับบัตรประชารัฐแบบโกงครับ ใส่เพชรใส่ทองใส่ของไปเต็มตัวแต่ก็โกงครับ แต่ทำไมครับรัฐบาลไม่ตรวจสอบลืม เพราะการลงทะเบียนเนี่ยมันต้องตรวจสอบรายละเอียดด้วย ผมคิดว่าตอนนี้เนี่ย บัตรประชารัฐเดิมเนี่ยถ้าคิดจะยกเลิกนะ ผมพอจะมีความเห็นด้วยนิดนึงแต่ฟังก่อนนะว่าทำไมผมถึงเห็นด้วย เพราะรัฐบาลไม่คิดจะต่อยอดเนี่ยจะเก็บไว้ให้ไหมเป็นภาระ แต่ถ้ารัฐบาลฉลาดอันนี้ผมขอเสนอแนะ บัตรประชารัฐเนี่ย รัฐบาลสามารถเอามาทำอะไรได้บ้าง คุณให้คนไทยเนี่ยที่เป็นผู้มีรายได้น้อยทั้งหลายเนี่ย ลงทะเบียนให้ครบทั้งประเทศ ใครที่มั่นใจตัวเองว่ามีรายได้น้อยลงทะเบียนแล้วรับบัตรประชารัฐทั่วประเทศเสร็จแล้ว คุณ วงไว้เลยว่าจำนวนเท่าไหร่ แล้วดึงคนเหล่านี้มาฝึกอาชีพเพิ่มหางานให้เขาทำเขาทำอะไรเป็นทำอะไรไม่เป็นให้เขาทำพอฝึกอาชีพเพิ่มเนี่ย เป็นเฟสที่สอง เอาเฟสแรกเนี่ยคุณได้บัตรประชารัฐแล้ว คุณก็ช่วยเหลือไปเฟสที่สองฝึกอาชีพเพิ่ม จากนั้นพอฝึกอาชีพเสร็จถ้าเขาทำอาชีพเป็นคุณก็มอบใบประกาศว่าเขา จบหลักสูตรอาชีพนี้เรียบร้อยแล้วเขาสามารถไปประกอบอาชีพได้ คุณก็ต้องหาทุนให้เขาด้วย เพราะถ้าคุณไม่หาทุนให้เขาเนี่ยคนรายได้น้อยจะเอาทุนที่ไหนไปลงทุนจริงไหมครับ และทุนนั้นต้องมาจากใครมาจากสถาบันทางการเงิน ต้องให้สถาบันทางการเงินมาคุยกับคนที่จะไปลงทุนตรงนี้ แล้วขั้นตอนต่อมา เมื่อมีทุนแล้วทำเลล่ะ ทำเลที่ที่จะขายของอยู่ตรงไหนก็ไปช่วยดูทำเลให้เขาด้วยหาให้ด้วย ถ้าเขาเขาจะขายของหรือเขาจะทำอาชีพอะไรต้องหาทำเลหรือว่าหาคนที่จะมา ซื้อผลิตภัณฑ์หรือว่าคนที่จะมา support เขาน่ะ หามา และจากนั้นทำไมต่อครับ พอคุณได้ทั้งทำเลคุณได้ทั้ง ช่วยเหลือคนระดับล่างย่าแล้วนะ ทีนี้พอเขาเริ่มมีรายได้ดีขึ้น ต่อไปเขาก็จะผลักดันตัวเองออกจากจุดเดิม ในอนาคตคนกลุ่มนี้ก็จะกลายเป็นคนที่ฐานะค่อยๆดีขึ้น พอเขาดีขึ้นเนี่ย รัฐบาลแทบไม่ต้อง support อีกแล้วครับ ก็สามารถปล่อยให้เขาเดินได้ด้วยตัวเอง แต่ปัจจุบันรัฐบาลไม่สนใจตรงนั้น อย่างล่าสุดตอนนี้ท่านเศรษฐา เกือบจะโดนเรียกว่าถอดถอนออกจากนายกใช่ไหมครับ ถึงขนาดว่าต้องให้ท่านรัฐมนตรีลาออก เพราะว่าถ้าไม่ลาออกเนี่ยโดนถอดถอนแน่ แล้วท่านก็ออกมาขอบคุณ ท่านรัฐมนตรีที่แสดงสปิริตลาออก แต่เหมือนท่านนายกเศรษฐาก็ไม่ได้แสดงสปิริตให้ประชาชนได้เห็นว่าผมขอแสดงสปิริตถ้าผมทำงานไม่ได้ผมขอลาออก ยุบสภาเลือกตั้งใหม่ ถ้ายุบสภาเลือกตั้งใหม่ เอาอย่างด่วนเลยครับ จะได้เห็นกันชัดๆว่าตกลงก้าวไกลหรือเพื่อไทยจะเป็นผู้ชนะ ไม่ต้องรอนานถึง สองพันห้าร้อยเจ็ดสิบ เข้าใจไหมครับ ถ้ายุบสภาตอนนี้ได้ก็ยิ่งดี ถ้าเผื่อบังเอิญมีคนยังคิดถึงลุง และอยากให้ลุงกลับมาก็ว่ากันไปครับ เราไม่ได้มีความต้องการอยากจะให้ใครทะเลาะกันนะครับในที่นี้ แต่ที่ผมออกมาพูดเนี่ยผมพูดถึงว่านี่ก็ครบรอบสิบปีในการยึดอำนาจ แต่ในช่วงต้นอาจจะมองไม่เห็นภาพว่ามันเป็นการยึดอำนาจแล้วมันจะมีอะไรดีขึ้นบ้าง แต่พอผ่านไปถึงเก้าปีกว่าๆแปดปีเก้าปีเนี่ย ก็มองเห็นว่ามีหลายอย่างที่มันเปลี่ยนแปลงในยุคลุงตู่ รถไฟฟ้าสายใหม่ถนนเส้นใหม่ บ้านเรือนหลังใหม่ขึ้นมา แม่น้ำลำคลองก็ดูดีขึ้นการทำอะไรก็โอเคหมด แล้วก็ในส่วนของการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำ ถ้าใครยังจำคลิปที่ลุงตู่พูดได้นะครับไปหาดูได้เลย ที่แกใส่ชุดข้าราชการสีน้ำตาลอ่อนน่ะ แล้วแกก็ยืนอยู่บนโพเดียม แล้วแกก็ถามคำถามกลับมาว่า ขึ้นภาษีให้ใครอ่ะไม่ใช่ไม่ใช่ขออภัยครับ ขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้ใครอ่ะ ไหนบอกหน่อยดิขึ้นให้ใคร ขึ้นให้คนไทยหรือคนต่างด้าว ถ้าคุณขึ้นค่าแรงขั้นต่ำให้คนต่างด้าวอ่ะเขาทะลักเข้าประเทศไหมแล้วคนไทยตกงานไหม ลุงตู่พูดไว้นะครับ ว่าการขึ้นค่าแรงขั้นต่ำเนี่ย คนไทยไม่ได้ประโยชน์ เพราะแรงงานต่างด้าวเต็มที่เขาพร้อมจะเข้ามาเมืองไทยเพราะค่าจ้างมันแพงกว่าที่บ้านเขา ตรงนี้ผมออกมาพูดผมไม่ได้สนับสนุนลุงตู่ อย่าง ที่คนอื่นเขาคิดกันนะครับผมไม่ชอบลุงตู่เลย มันมีอะไรบ้างที่ผมไม่ชอบลุงตู่ต้องมาอธิบายเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ก็คือลุงตู่เนี่ย แกแจกเงินในช่วงมีโรคระบาดเนี่ยไม่ครบ ถ้าวันไหนวันหนึ่งผมขออนุญาตเจ้าของเรื่องได้ผมจะขอว่าเนี่ย คนที่ยังไม่ได้ตังค์จากลุงตู่ หมื่นห้าพัน มี เยอะด้วย คนที่มาคอมเมนต์ในช่องผมอ่ะช่วยช่วยบอกด้วยว่าปี สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เนี่ย ปี สองพัน สองพันยี่สิบ เนี่ย คุณได้ รับเงินช่วยเหลือจากรัฐบาล หมื่นห้าพัน กัน กันบ้างไหมเอ่ย ไม่ได้คอมเมนต์บอกด้วยครับ ตรงนี้ก็คือปัญหาที่ลุงตู่เองก็แก้ไม่ตก สุดท้ายก็ปล่อยให้จบไปแบบงงๆครับ ไอ้คนที่ไม่ได้ในเดือนแรกเดือนเมษา เขาก็จะไปได้ในเดือน พฤษภากับมิถุนา ส่วนบางคนที่ไม่ได้ในเดือนเมษากับพฤษภาเขาก็จ่ายงวดเดียวเลยเดือนมิถุนา ที่เหลือเขาก็ปล่อยลอยแพ คนเดือดร้อนทั้งประเทศนะครับ อ่ะในช่วงปลายปีเขาก็คลอดโครงการใหม่ก็คือ คนละครึ่ง เฟสที่หนึ่ง ไอโครงการแรกนะคือเราไม่ทิ้งกันใช่ไหมครับ คนละครึ่งเฟสที่หนึ่ง จากนั้นปีถัดมาต้นปีหกสี่ ก็คลอดโครงการเราชนะแต่ก็มีเสียงท้วงติง ว่าคนที่ไม่มีบัตรประชารัฐไม่มีสมาร์ทโฟน เขาไม่ได้สิทธิ์ตรงนี้ รัฐบาลก็จึงแก้ปัญหาด้วยการโอนเงินเข้าบัตรประชาชนให้ ก็เลยกลายเป็นว่าอ้าวปีหกสี่ ทุกคนก็ได้รับผลประโยชน์ตรงนี้เท่ากันหมด ไม่มีใครไม่ได้ครับ แล้วยังไงต่อ เมื่อได้เท่ากันหมดคืออะไร ไม่มีใครขาดทุนแต่ใครจะเอาไปเล่นแร่แปรธาตุยังไงผมไม่ทราบเรื่องนี้นะครับ นั่นคือผลงานในปีหกสี่แล้วปลายปีหกสี่อีก ก็มีการระบาดของโรคระบาดซ้ำในพื้นที่ยี่สิบเก้าจังหวัด ท่านนายกก็ออกไอเดียปิ๊งจะแจกเงิน หนึ่งหมื่น เป็นเงินสดอีก ดีใจกันทั้งประเทศ ก็คงไม่ใช่แต่ยี่สิบเก้าจังหวัดก็ดีใจกันที่จะได้เงิน หนึ่งหมื่น แต่กลายเป็นว่าการแจกเงินของท่านมีเงื่อนไข ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะหาวิธีการแก้ปัญหาอยู่เนี่ยครับ เงื่อนไขของท่านคืออะไร ท่านก็ให้ประชาชนไปสมัครประกันมาตราสี่สิบ เพื่ออะไรไม่รู้ และทุกทุกวันนี้หลายคนยังจ่ายอยู่หรือเปล่าผมไม่ทราบแต่ผมยังจ่ายอยู่นะครับ อ่า เพราะฉะนั้นผมเองเนี่ยผมบอกแล้วว่าส่วนที่ผมไม่ชอบลุงตู่คือแกจ่ายเงินไม่ครบ ในตอนที่โรคระบาดเกิดขึ้นครั้งแรก ปีถัดมาแกไม่ยอมจ่ายเงินสดซึ่งหลายคนก็ออกมาประท้วงแล้วได้ผลไหมครับ ไม่ได้ผล แต่ในขณะที่ปัจจุบันท่านเศรษฐายังไม่ได้จ่าย ผู้ว่าการแบงก์ชาติออกมาพูดเตือน ไม่ฟัง จะแจก ผมบอกไว้ก่อนนะผมไม่เอา ไม่ต้องคิดเยอะ ผมไม่เอาผมไม่รับครับผม แล้วก็ ผมคิดว่าคุณโด่งอรรถชัยเนี่ย ก็คือกองเชียร์ที่ดีของเพื่อไทยล่ะเขาจะเปลี่ยนแปลงเป็นอื่นไม่ได้หรอก ถ้าเพื่อไทยยังอยู่เขาก็จะเชียร์ต่อไปเรื่อยๆแหละถึงแม้ว่าใครเขาจะบอกเขาเขาจะชี้ ชี้มูลเหตุว่าเพื่อไทยผิดอะไรยังไงแล้วแต่คุณโด่งจะไม่ฟังหรอกครับ เพราะฉะนั้นวันนี้คำว่าประชาธิปไตยจริงๆเนี่ย มันไม่มีหรอก มันเป็นวาทกรรมที่เอาไว้หลอกชาวบ้าน เพราะถ้า ประเทศนี้มีความเป็นประชาธิปไตย ผมบอกมานั่งทำคลิปเนี่ย ก็แค่ฟัง รับไม่ได้ก็ผ่าน จะมาคอมเมนต์ด่าผมว่าผมเป็นติ่งใครก็ไม่ถูก เพราะผมได้บอกว่าตั้งแต่ต้นคลิปแล้วว่าผมไม่เห็นด้วยกับพรรคก้าวไกลที่จะยกเลิก การขาย อ่าที่ พรรคก้าวไกลที่จะยกเลิกการงดดื่มสุราในวันพระใหญ่ ผมมีเรื่องจะเสริมเรื่องนี้ให้หน่อยนึงนะครับ เพราะว่าที่นี่ผมน่าจะยังไม่ได้เล่าให้ฟังหรอก ในช่วงประมาณปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ก็เมื่อห้าปีที่แล้วนะ มันมีร้านตัดผมชื่อดัง ในหาดใหญ่ร้านหนึ่ง ผมขอไม่เอ่ยชื่อร้านนะครับให้เกียรติกับเจ้าของร้านนิดนึง เป็นร้านที่ถ้าจะตัดผมร้านเนี้ย ต้องโทรศัพท์มาจอง ถ้าคุณไม่โทรมาจองคุณก็ไม่มีสิทธิ์ได้ตัด เพราะว่าเจ้าของร้านเองอ่ะต้องการให้คุณจองครับ จองไว้ล่วงหน้าเลยจองไว้เพื่ออะไร เพราะว่าเขาเนี่ย ต้องตัดตามคิว เพราะเมื่อถึงเวลาเนี่ยเขาก็จะเปิดสมุดดูหมายเลขเบอร์โทรศัพท์ ถ้าลูกค้าคนนี้ ที่จองเอาไว้เกิดไม่ว่างขึ้นมาเขาก็จะโทรไปหาคนต่อไป ถ้าคนต่อไปอยู่ไม่ไกลก็โทรศัพท์คุยกันแล้วก็เรียกมาตัดผมนะครับ ราคาก็คุยกันได้มาตรฐานดี เหตุมันเกิดขึ้นในวันหนึ่ง ซึ่งเป็นเรื่องปกติของเจ้าของร้านท่านนี้คือทุกเช้า เจ้าของร้านตัดผมเนี่ย จะออกจากบ้านด้วยการออกกำลังกายออกมาวิ่ง วิ่ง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 จากบ้าน ไปร้านขายแกง ซึ่งอยู่ห่างจากบ้านไปพอสมควรนะครับ พอไปถึงร้านขายแกงเนี่ยเขาก็จะซื้อแกงกลับมากินที่บ้าน แต่ว่าเช้าวันนั้นครับ วันสุดท้ายของเจ้าของร้านตัดผม เขาวิ่งออกจากบ้านเพื่อไปร้านขายแกงแล้วไง ก็ไปซื้อแกงตามปกติ แต่เหตุการณ์ที่ไม่คาดฝันก็เกิดขึ้นในเช้าวันนั้นครับ ทำให้ญาติพี่น้องเจ้าของร้านขายแกงเสียใจถึงทุกวันนี้ เขามีลูกมีเมียด้วยนะครับ เด็กวัยรุ่นขี่รถเก๋งมา เมามาแต่ไกลเลยครับ ส่ายเป็นงูเลื้อยเข้ามาชน เจ้าของร้านตัดผม จนต้องเข้าโรงพยาบาล และสถานการณ์ที่เป็นอยู่ก็คือ เจ้าของร้านตัดผมนั้น อยู่ได้ด้วยสายออกซิเจนครับ ถ้าไม่มีสายออกซิเจน เจ้าของร้านตัดผมก็คงอยู่ไม่รอดแล้วครับ ญาติพี่น้องกับหมอปรึกษากัน ญาติญาติบอกว่าถอดเถอะค่ะ ถ้าไม่ถอดก็คือทรมานเขาเปล่าๆ ก็จำต้องถอดสาย โดยที่ไม่ได้อยากถอดนะครับ แต่พอหลังจากถอดสายเสร็จคืออะไร คือก็พาศพมาตั้งที่วัด แล้วก็เผาตามพิธี แม่คนตายก็เศร้า เมียคนตายลูกคนตายก็เศร้า เหตุเกิดจากสุราหรือเหล้าที่พรรคก้าวไกลคิดจะยกเลิก ไม่ให้มีการหยุดขายในวันพระ แล้วอ้างว่าหากินไม่ได้ คนที่เขามีสมองครับ เมื่อเขารู้ว่าตรงกับวันพระเนี่ย ทางที่เขาจะทำได้ก็คือยังไง ซื้อตุนครับ เพราะถามว่าเมื่อวานหรือวันซืนเนี่ย เขาก็ไม่ได้ห้ามขาย ถูกไหม ก็ซื้อตุนไว้สิครับ จะกินเหล้ากินเบียร์ซื้อตุนไว้เลย พอถึงวันพระเนี่ย เราจะทำบาปของเราอ่ะ เราก็ทำไป แล้วกินเหล้าเสร็จแล้วเนี่ย ก็ไม่ต้องคิดจะไปขับรถ ขับลาที่ไหนนะครับ ก็จอดอยู่ตรงนั้นแหละ เป็นประโยชน์ด้วย นี่คือเหตุผลสำคัญที่ผมไม่ใช่ติ่งส้มนะครับ ผมยังมีความรู้สึกนึกคิด ผมไม่ใช่คนที่จะมาทำลายประเทศด้วยวิธีการอย่างนี้ แล้วเมื่อเหตุการณ์ปีห้าสามคนที่ควรรับผิดชอบคือท่านทักษิณ ขอเถอะครับ ให้ท่านออกมาแก้ปัญหาด้วยตัวเอง ลูกคู่ทั้งหลายอย่าพูดแทนท่านเลยครับ มันทุเรศ ท้ายวิดีโอเหมือนเดิม ผมก็ให้หมายเลขบัญชีไว้นั่นแหละ สำหรับใครที่เห็นว่าช่องนี้มีประโยชน์ ชื่อธนาคารครับ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ธนาคารทหารไทยธนชาตสาขาหาดใหญ่ ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี ชื่อบัญชีนายยุทธการหงส์ภักดี เลขที่บัญชี สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง สาม หนึ่ง หก สอง หก สอง แปด เก้า เจ็ด สอง บัญชีนี้บัญชีเดียวเท่านั้น อย่าเอาผมไปเปรียบเทียบกับกำนันสุเทพ เพราะผมไม่เหมือนกัน ผมไม่ได้ศรัทธาใครในวงการการเมืองครับ เพราะฉะนั้นท้ายนี้ผมขอทิ้งท้ายไว้ว่า ถ้ามีใครเตือนอะไรเรื่องเกี่ยวกับเงินดิจิตอลผมจะฟัง ไม่ใช่รัฐบาลที่ดันทุรังจะแจก ถ้าแจกไปแล้วขาดทุน ประชาชนเดือดร้อนกันทั้งประเทศนะครับ ช่องนี้ชื่อช่องว่าคนไทยไม่แตกแยก ใครที่มาดูผมและรู้สึกว่าผมทำให้สังคมแตกแยก ทบทวนตัวเองนะครับ ถ้าคุณเลือกข้างก่อนจะออกจากบ้านมาแล้ว คุณก็คือส่วนหนึ่งของการทำให้สังคมแตกแยกได้นะครับ โอเคนะครับ ยาวมาพอสมควรแล้ว พบกันใหม่คลิปต่อไปคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้เท่านี้นะครับ สวัสดีครับ